นะคะ ที่ได้แล้วจ้ะ แม่รอแป๊บนึงนะคะ
ขายดีมากนะร้านนี้
50 80 100
หน่อยทำแกงหอยแยกน้ำให้หน่อย รอแกงหอยแป๊บนึงนะคะ
นี่มีคนไลฟ์สดด้วยเป็นไง
ใคร
เออจัดร้านพี่
ร้านดังร้านดังอะ
ร้านดัง ลง TikTok ลง TikTok
creator มือใหม่นะ creator มือใหม่
ดูกล้องเลยแต่ก่อน40,000กว่านั่นน่ะ
อืม
โทรศัพท์นี่40,000กว่า
ครับผม สั่งได้เลยครับพี่
สั่งได้เลยครับว่างอยู่
สั่งได้จ้าเล็ก50ใหญ่80ค่ะ เอาชุดเล็กอะค่ะ รวมทุกอย่างไหมคะ ค่ะ ใส่น้ำหรือแยกจ้า
ซูชิก็อร่อยนะครับ
ใส่น้ำไปเลยค่ะ ได้ค่ะ
ซูชิร้านเราไม่หวานนะครับสั่งได้เลยนะครับทำใหม่สดๆร้อนๆเลยเนี่ย
<laughs>
เอาวันด้านหลังเลย
เนื้อสองถาดนี้นะลูกที่เหลือเป็น
อันนี้นะ
burn แก๊ส burn แก๊ส burn ไฟซูชิ burn ไฟตลาดเซฟวัน
ใช่
ค่ะรับถาดไหมคะรับถาดด้านในได้เลยจ้า10 บาททุกชิ้นเลยค่ะ
รับถาดได้เลยครับ
ค่ะเข้ามารับถาดได้นะคะ
ถาดได้เลย ชิ้นละ10 บาท10แถมหนึ่ง
อร่อยญี่ปุ่นปลาซาบะเนื้อสองถาดนี้นะคะ
ครับผม
เนื้อสันคอหมูสไลด์มีนะคะ
130 บาท
10 บาททุกชิ้นเลยค่ะ
แกงส้มแกงคั่วสั่งได้เลยนะครับ
ปลาไหลถาดแรกค่ะปลาซาบะถาดที่สองค่ะ ถ้าแม่สั่งทางร้านได้นะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
แยกน้ำเอาแยกดีกว่าค่ะพี่
เนื้อสองถาดนี้ค่ะอันนี้สันคอหมู
เฮ้ยไปปล่อยทัวร์8 เจ้าได้ไงวะ
แยกเอาเป็นผักสดของร้านได้
ครับ